สวัสดีรอบเย็นพี่น้องนี่ครับไม่กับข้าวกินคือเก่าพี่น้องเออ ครับ เชฟเพิ่นกำลังผัดหมูกะปิแล้วมื้อนี้ติดใจได้พี่น้องเฮ็ดอีกเด้อไปครับไปเบิ่งน้ำกันเขาอะ นี่ครับก็จะมีผัดหมี่ ส้มตำ นี่ครับผัดหมี่ส้มตำนะครับเด้อ ครับเชฟเพิ่นกำลังล้วนหมูสามชั้นอยู่นะครับเด้อ เดี๋ยวพี่เยซีก็ทอดอกไก่ชุบแป้งทอด ครับทอดออกมาแล้วเป็นน่ากินไหมพี่น้อง ผัดหมี่ ครับนี่ตำส้มนะครับนะครับพริก กระเทียมก็ตำเรียบร้อยแล้วครับนี่มะกอกกับแครอท ส่วนผสมมันนี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวมืออื่น <laughs> เมนูเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับเด้อเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อครับหมูสามชั้นล้วนนี่ครับพริก ใบมะกรูดตะไคร้นะครับเด้อ ส่วนผสมของเพิ่นอันนั้นเพิ่นกำลังผสมกะปิอยู่พี่น้อง <laughs> หมูผัดกะปิอีกแล้วพี่น้องเมื่อผัดวันนั้นแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ประมาณนี้แหละครับเนาะไปชมกันไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับผัดเครื่องให้เขาหอมก่อนนะพี่น้องเด้อ มีกะปิ พริก ใบมะกรูดตะไคร้ ผัดให้เพิ่นหอมพี่น้อง พี่น้องเอาน้ำตาลตัดหน่อยนะพี่น้องเด้อเพราะว่ากะปิเฮามันมีรสได้ชาติได้แล้วครับเนาะ ครับใส่หมูลงไปแล้วครับคั่วแล้วบัดนี้ครับปรุงรสได้เรียบร้อยแล้วครับนะ หมูผัดกะปิอุ้ยหอม หอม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  โอ้ครับ คักที่หลีแล้วครับ เมนูนี่ติดใจเลยพี่น้องพักกันติดใจเลยมาสั่งหมูมาเฮ็ดกับ กับข้าวพนักงานตอนแลงเลยพี่น้องเมือง ครับหอมอีหลีเลยพี่น้องแซ่บด้วยซ้ำนะ นี่พี่น้องเอ้ยครับ ผัดหมี่โอ้ยเบลอเลยครับ อกไก่ชุบแป้งทอด อันนี้ก็พร้อมเลยนะครับกำลังที่ต่ำเลยครับด้วย ตักเสิร์ฟเลยบัดนี้พี่น้อง ครับหมูผัดกะปิก็เสร็จเรียบร้อยครับหอมไหมพี่น้องหอมไหม <laughs> คักดีได้พี่น้องไป หมูผัดกะปิพร้อมเสิร์ฟ มาผ่านพี่น้องตำส้มเรียบร้อยนี่ครับไก่ของเขาก็เรียบร้อยแล้วครับไก่ทอดนะครับ ทั้งครกทั้งสาก <laughs> นี่ครับ ไก่ทอด นี่ โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวมึงเอาไหมไหมเอาทั้งไม้พี่น้องเอาทั้งไม้ นี่ครับ ผัดหมี่ ไก่ ครก นะพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย ผัดหมี่ส้มตำ
เหนียวก็เหนียวแท้วะ
โอ้ ซิมมึงอย่างไรกันพี่น้อง
ครับ
อืม นัวอยู่ละ มีผสมมันนะพี่น้องเนาะ ส้มตำผัดหมี่ เมนูอีสานบ้านเขา นี่อืม อืมครับนี่แหละพี่น้อง แซ่บอยู่ เย้ย ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ เอาไปเอาถ้วยมาเสิร์ฟกันพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย ลวยออกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดจัดจ้าน เอ้ยกกไหม
ก็ไล่เป็น
บ่ไรแล้วเห็ดคลิปนะ
ก็ตาย
ผัดมีใส่
ก่อนกินต้องให้ซีเลย
เออเข่ารถ ก็เป็นอย่างดอกข่อยบ่ได้ว่าดอก
โอ้ย
นี่ เห็นที่ไหนพี่น้องยังสี่เลยพี่น้อง
ไอ้อันนี้ กูเห็นเมื่อเช้านี่หว่า
นี่ครับ ส้มตำหมี่ คือกินกับงานวัดไปห้องไปเที่ยวงานวัดเลยพี่น้องแบบเดียวกันเลยแหละ ไก่ ครับภาพรวมแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้ครับ
โอ้ยมาผ่านหมด
ไก่ ชุบแป้งทอด หมูผัดกะปิ
ว้า
ส้มตำผัดหมี่ ผัดหมี่ เป็นยังไงพี่น้อง
โอ้เหนียวว่ะ
ครับไปกินกับพ่อยี่ซีบัดเนี่ยครับเด้อ มาพี่น้องสวัสดีเป็นทางการครับนี่ครับกับข้าวกับน้ำนี่ครับ ผัดหมี่ส้มตำหมู หมูผัดกะปินี่ครับ
ล่าง
โอ้ข้าวอีเดียวพี่น้องเลย อืม ส้มตำหมูผัดกะปิ อืม ไป อืมทำทายเถื่อนพี่น้องอ่ะ นะแม่พี่น้องไปแบ่งออกมากินไว้เดี๋ยวพี่น้องกินกับนี่กับว่าละส้มตำกับหมูกะปิกับเนี่ยทอดทำนี่กับข้าวเหนียวอยู่คือก้อนแล้วครับเนาะ
หมูเหนียวอ่ะ
หมูเหนียวที่บ่า อืม
ไม่รู้ทำผมไม่ ออก ผมหนังมันขึ้นเหนียวเหนียวมา เนื้อมัน
มันกินไร อืม อืม ผัดยำไหนก็แซ่บแบบนั้นพี่น้องหมูกะปิ ถ้าเพิ่งซีบ่กินกับข้าวสวยกินกับข้าวเหนียว อืม ผัดมีส้มตำ คำเบลอ ไปซุปแป้งทอดครับ ครับเมื่อกินโดนเบ็ดโดนนะพี่น้องทำมา ถ้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งบ้านหนึ่งหน่อยพีซีนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ครับกับข้าวไร้หลาย